สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับมาปรีวิวในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกของลิเวอร์พูลในช่วง pre-season นะครับเจอกับเปรสตันนั่นเองในคืนนี้นะครับเวลา 3 ทุ่มเป็นเวลาที่ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของความพร้อม 11 คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามรวมถึงมีอะไรที่น่าสนใจบ้างในก่อนเกม pre-season แรกนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสดนะครับเกม pre-season ของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าโมโนแม็กซ์จัดให้แฟนหงส์ได้รับชมแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ มีแค่เกมเดียวที่เราจะไม่ได้ดูก็คือเกมที่เจอกับเอซีมิลานที่ฮ่องกง นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเกมเจอกับเปรสตันวันที่ 13 เกมที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ 30 กรกฎาคม เกมเจอกับบิลเบา 2 นัดในคืนเดียวในคืนวันที่ 4 สิงหาคม รวมถึงเกม Community Shield ที่เจอกับ Crystal Palace Monomax จัดให้ชมแบบจุใจ รวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเราก็สามารถรับชมได้ทางช่องทางของ Monomax นะครับ ใครที่ยังไม่สมัครสามารถสมัครได้เลยนะ ราคาไม่แพงนะครับ โอเค มาเริ่มที่เนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่าครับก่อนอื่นรบกวนกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องของสิ่งที่น่าจับตามองดีกว่าครับ ก่อนเกมอุ่นเครื่อง pre-season นี้นะครับ นัดแรกอย่างที่เรียนไปเจอกับเปรสตันที่ดิฟเดลเวลา 3 ทุ่ม ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการไว้อาลัยการจากไปของเดียโกโชต้านะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้มีโปรแกรมการไว้อาลัยให้กับโชต้าแล้วก็อังเดรซินวาแล้วนะครับ จะมีการเปิดเพลง You Will Never Walk Alone นะครับก่อนที่จะมีการเขี่ยลูกเริ่มแข่งนะครับ จะมีสโมสรเปรสตันเนี่ยก็จะวางพวงหรีดเคียงข้างของกองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ มีการสงบนิ่งยืนเป็นระยะเวลา 1 นาทีเพื่อไว้อาลัยให้กับโชต้าแล้วก็อังเดร จะมีการขึ้นตัวอักษรไว้อาลัยบนป้าย LED รอบสนามนะครับ นักเตะของทั้งสองทีมจะมีการสวมปลอกแขนสีดำเอาไว้ด้วยนะครับ รวมถึงโปรแกรม Match Day จะเขียนข้อความไว้อาลัยให้แก่โชต้าด้วยนะครับก็นี่คือประเด็นนะครับที่น่าจับตามองก่อนเกมนี้นะครับ ซึ่งเราก็มีการประกาศแล้วนะครับว่าหมายเลข 20 ของโชต้าเนี่ยจะมีการ retire สโมสรก็จะเก็บเบอร์นี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่ ทีมฟุตบอลหญิงหรือทีมอะคาเดมี่จะไม่มีใครได้ใส่เสื้อหมายเลข 20 นี้อีกต่อไปนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเปรสตันก็เตรียมผ้าที่จะเป็นการรำลึกทำป้ายผ้าอะไรเงี้ยให้กับโชต้าในอัฒจันทร์แล้วก็บนสนามนะครับแฟนบอลนักเตะทุกคนเนี่ยก็จะระลึกถึงทางโชต้าไปด้วยกันนะครับ จะมีการร้องเพลงประจำตัวของโชต้าดังกึกก้องไปทั่วสนามตลอดการแข่งขันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นกันในเกมนี้นะครับ2เนี่ยที่น่าสนใจก็คือฟลอเรนวีสครับจะเล่นตำแหน่งไหนก็มีโอกาสสูงนะครับว่าฟลอเรนวีสจะได้ลงสนามในเกมนี้รวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเจมี่ฟิมปงหรือว่าจอร์จี้มารัชวิลลี่มิลอสเซอร์เคสเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าเอ้ย11 ตัวจริงที่จะลงสนามมีใครบ้างแต่ในประเด็นเนี้ยประเด็นของฟลอเรนวีสจะเล่นตำแหน่งไหน เขาจะเล่นเบอร์ 10 จะเล่นเป็น false nine หรือเปล่า อันนี้ต้องมารอดูกันเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของแท็กติกครับแท็กติกสำหรับเกมนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าอาร์เน่อ สล็อตจะจัดแบบไหนในเกม pre-season เมื่อ ปี 2025 นะครับที่สหรัฐอเมริกาเราเห็นแท็กติกของอาร์เน่อ สล็อตที่เขาใช้ก็คือ Double Ten การใช้ฮาเวียร์ เลียดการใช้เคอร์ติส โจนส์หรือโดมินิก โซบอสไลน์ลงพร้อมกัน 2 คน เป็นสูตรที่ทดแทนในการที่ลิเวอร์พูลไม่มีกองหน้าให้ใช้อย่างปีก่อนเนี่ยกองหน้าลิเวอร์พูลไม่มีให้ใช้ในช่วง pre-season ช่วงแรกนะครับดาร์วิน นูนเยสไปโกปา อเมริกาโชต้าตอนนั้นไปยูโรทำให้กองหน้าที่จะใช้งานไม่มีเขาเลยต้องใช้ Double Ten ซึ่งผลงานที่ออกมาโอเคมันก็เก็บชัยชนะได้แหละ แต่พอในฤดูกาลจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นในแท็กติกนี้เลยนะครับอันนี้คือคำถามเหมือนกันว่าเนี่ยในตอนนี้ที่ลิเวอร์พูล เหลือกองหน้าตัวเป้าจริงๆจังๆนะเพียงแค่คนเดียวนะก็คือดาร์วิน นูนเยสอาร์เน่อ สล็อตจะลองปรับแท็กติกอะไรหรือเปล่าจะมีการใช้หมายเลข12 คนไหมโซบอสไลน์คู่กับเวียสไหม รอดูชมและ อย่างที่เรียนไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ การส่งผู้เล่นลงสนามเป็นตัวจริงนะครับระบบเนี่ยน่าสนใจจะเป็น 4-3-3 4-2-3-1 4-2-2-2 หรือว่า 4-2-4 เนี่ยเรารอชมกันเลยใน pre-season นี้ของลิเวอร์พูล ต่อมาสิ่งที่แฟนบอลจะได้เห็นใน pre-season นี้นะอันนี้ไม่ใช่เกมกับเปรสตันนะครับเกมต่อไปเนี่ยแหละที่จะไม่ใช่เกมต่อไปสิจะเป็นเกมวันที่ 4 สิงหาคมเราจะเห็นชุดแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลภายใต้แบรนด์ใหม่อย่าง Adidas นะครับ ก็ เริ่มใช้ในวันที่ 1 สิงหาคมแล้วกันเพราะว่ามันเป็นต่อเนื่องจากตอนที่เซ็นกับ Nike ช่วงที่ติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ ระยะสัญญาเนี่ยมันต้องยืดออกมาทำให้จะต้องเริ่มใช้กับเจ้าใหม่เนี่ยคือวันที่ 1 สิงหาคมทำให้ในเกมที่เจอกับเปรสตันเจอกับมิลานหรือว่าเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเราจะยังเห็นลิเวอร์พูลใส่แบรนด์ Nike อยู่นะครับส่วนแบรนด์ Adidas จะเจอครั้งแรกในวันที่ 4 สิงหาคมเจอกับเซบีย่านะครับไม่ใช่เซบีย่า โอ้ขออภัย เจอกับแอตเลติกบิลเบาครับ พูดผิดซะแล้วก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง2เกมติดนะฮะ ต่อมาโอกาสของดาวรุ่งครับดาวรุ่งในตอนนี้ของลิเวอร์พูลก็ที่หลักๆเลยนะครับก็จะมีชื่อของเบนโดก เจเดนแดนส์ เทรไนโอนี่หรือว่าคนหนึ่งที่เพิ่งต่อสัญญาไปก็คือลิโอเอ็นกูโมฮา หลักๆแล้วรวมถึงเจมส์แมคคอนเนลอีกคนหนึ่งที่เป็น ทางเลือกของดาวรุ่งที่มีโอกาสจะถูกดันขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ปีที่แล้วเราเห็นฟอร์มของเทรไนโอนี่แล้วที่อเมริกาแล้วอาร์เน่อ สล็อตก็ชื่นชม และในช่วงฤดูกาลเนี่ย อาร์เน่อ สล็อตเขาชื่นชอบเจมส์แมคคอนเนลมากเลยครับในตำแหน่งหมายเลข6เขาชื่นชมแมคคอนเนลว่าเฮ้ย คนนี้มีแววที่จะเก่ง แล้วคนอื่นๆล่ะแดนส์เองก็เป็นโอกาสของเขาเหมือนกันในยามที่กองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยเหลือทางเลือกไม่เยอะนะครับ ส่วนลิโอเอ็นกูโมฮาอันนี้ยังเด็กอยู่ก็ต้องรอดูว่าอาร์เน่อ สล็อตจะเลือกใช้งานอย่างไรส่วนเทรไนโอนี่เรื่องของกระดูกก็ยังต้องเก็บอยู่แต่ฝีเท้าเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีเป็นดาวรุ่งที่ น่าจับตามอง เรื่องร่างกายอาจต้องมีการอัพในเรื่องกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนผู้รักษาประตูอย่างอาร์มินเพกซี่ที่ดึงมาเนี่ยโอกาสของเขาในการจะเป็นมือ3เนี่ยน่าจะยังน้อยนะเพราะว่ามือ3เนี่ยสโมสรอาจจะวางเฟรดดี้วูดแมนนะครับที่ดึงจากเปรสตันมา ส่วนเพกซี่เขาก็ยอมรับได้ในการเล่นให้กับลิเวอร์พูล U21 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามองว่าโอกาสที่จะหาแบบนี้มันไม่ได้ง่ายๆการไปอยู่ทีมอื่นไปอยู่ทีมเล็กๆเขาไม่สามารถที่จะได้อยู่กับ นักเตะที่มันเป็นระดับโลกเขาสามารถเรียนรู้จากคนรอบข้างได้อันนี้คือมุมมองของเพกซี่ที่ทางเอเจนต์ของเขาได้ พูดออกมานะครับ ทีนี้นั่นก็คือ5ข้อที่น่าจับตาในปีซีซั่นนี้สรุปก็คือเรื่องของ การไว้อาลัยโชต้านะครับ เรื่องตำแหน่งของฟลอเรนเวียสแท็กติกที่อาร์เน่อ สล็อตได้ใช้ เสื้อแข่งใหม่แล้วก็โอกาสของดาวรุ่ง ทีนี้มาดูการปรีวิว 11 คนแรกในเกมคืนนี้กันดีกว่าครับจะออกมาแบบไหนครับ นักเตะใหม่ อย่างเวียสเคอร์เคสฟริมปง มาบราชูลี่พร้อมนะครับพร้อมที่จะประเดิมสนามในสีเสื้อใหม่ ลิเวอร์พูลเนี่ยคืนนี้เลยผู้รักษาประตูนะมีการคาดการณ์ว่าจะใช้จอร์จี้มาบราชูลี่เลยนะครับซึ่งเกมนี้จะเป็นนัดแรกของเขาเลยที่จะเล่นในสีเสื้อลิเวอร์พูลและถูกคาดหมายว่าจะ เข้ามาแทนที่อลิสซงเบเกอร์ในอนาคตนะไม่ใช่นะตอนนี้แล้วก็นี่ก็เป็นโอกาสแรกที่อาร์เนอร์จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของมาบราชวิลลี่ด้วยกองหลังล่ะจะมาแบบไหน4คนครับจากซ้ายไปขวาแล้วกันก็คือมิลอสเคอร์เคส แบ็คขวาคอนเนอร์แบดลี่ตรงกลางก็คือเฟอร์จิลฟานไดค์กับโจโกเมส นี่ก็จะเป็นการเข้าสู่ยุคใหม่ในเรื่องของฟูลแบ็กนะครับของลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้เรามีร็อบโบแล้วก็เทนแล้วแต่ตอนเนี้ยมันคือฟูลแบ็ก gen ใหม่ของลิเวอร์พูลแล้วกันเคอร์เคส ซ้ายแล้วขวาจะเป็นแบดลี่หรือฟริมปงเนี่ยอันนี้ต้องเบียดแย่งตำแหน่งกันฟริมปงเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงปรับตัวอยู่แล้วกันคาดว่าอาจจะต้อง นั่งเป็นสำรองไปก่อนนะครับขณะที่แบ็กซ้ายเนี่ยคุ้นเคยกับลีกอังกฤษอยู่แล้วอย่างเคอร์เคส ก็มีโอกาสได้ลงโชว์เพลงแข้งใหม่ทันทีนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยฟานไดยืนพื้นครับและคู่ขาก็น่าจะให้โจโกเมสที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนเนี่ยได้มีโอกาสเคาะสนิมเลยครับขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้อาจจะยังไม่พร้อมครับเนื่องจากมีเรื่องของ การพูดคุยสัญญาให้มันลงตัวนะครับอะไรประมาณนี้แหละก็อาจจะให้โอกาสของโกเมสลงสนามอันนี้คือฝั่งที่ทางสื่ออังกฤษอย่าง This is Anfield เขาคาดการณ์นะว่านี่เขาคาดการณ์มาแบบนี้นะ กองกลางล่ะจะเป็นใครหมายเลข6คู่กันครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับจับคู่กับไรอันกราเฟนแบร์กนะครับนี่คือคู่กลางหมายเลข6ที่เป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วในช่วงปลายฤดูกาลเนี่ย 2-3 เกมที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วเนี่ย อาร์เน่อ สล็อตเขาพักแม็กก้าเลยครับเขาบอกว่าไม่ต้องลงสนามแล้วอยู่ที่ผ่านมาอยู่กำศึกมาหนักมากพอและเล่นทั้งที่บาดเจ็บแต่อยู่ได้พักเลยทีเนี้ยเขาก็พักก็ยาวทีมชาติอาร์เจนตินาเขาก็ไม่ได้ติดไปในช่วง ซัมเมอร์นะครับทำให้ตอนนี้ร่างกายของแม็กลิสเตอร์กลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะเป็นการเคาะสนิมได้กลับมาลงเล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งขณะที่วาตารุเอนโดก็เตรียม standby ในฐานะตัวสำรองนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสอดแทรกลงสนามตลอดเวลา แนวรุกล่ะ อันนี้น่าสนใจเลยครับ 3 คนหลังกองหน้ามีใครบ้าง โคดิคักโป ฟลอเรนเวียส โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่น่าตื่นเต้นเอามากๆนะครับแล้วก็ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็หลายคนจะตั้งตาคอยที่จะเห็นแผงแนวรุกโฉมใหม่ของลิเวอร์พูลแน่นอนว่าเวียสจะได้ลุ้นประเดิมตัวจริงในเกมนี้เลยครับเกมเจอกับเปรสตันเนี่ยแหละเพื่อให้นักเตะได้สัมผัสบรรยากาศ ฟุตบอลแบบอังกฤษนะครับขณะที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็เป็นนักเตะที่สโมสรขาดไม่ได้และมีโอกาสที่จะได้ลงเลยในนัดนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยโคดิคาโปน่าจะได้รับโอกาสนะครับเพราะทางลุยซิอัสเองก็น่าจะอยู่ในช่วงของ การว้าวุ่นทั้งเรื่องการเสียโชต้าไปรวมถึงข่าวการย้ายทีมอาจจะต้องเคลียร์อะไรกับสโมสรก่อนครับแล้วก็ ให้เจ้าตัวเนี่ยมีสมาธิอย่างเต็มที่ถึงจะได้กลับมาลงสนาม ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ย จะกลายเป็นโดมินิกโซโบสไลน์นะครับอันนี้ผมมองว่าถ้าเป็นระบบนี้อาจจะเป็น double ten เลย ก็คือการใช้โซโบสไลน์เนี่ยการยืนเป็น false nine เนี่ยตอนนี้ ดาวินนูนเยสกลายเป็นกองหน้าธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็เรื่องข่าวการย้ายทีมก็มันมีมาเรื่อยๆนะครับนั่นทำให้เกม pre-season เนี้ยอาจเป็นช่วงเวลาที่อาร์เน่อ สล็อตได้ลองใช้งานโซโบในตำแหน่งอื่นๆนอกเหนือจากตำแหน่งเบอร์ 10 อาจจะได้ใช้ในงานตำแหน่งหน้าเป้าหรือว่าจะดันวิสขึ้นมาเล่นเป็น false nine อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ต้องรอดูว่า แท็กติกที่อาร์เน่อ สล็อตเนี่ยวางไว้จะเป็นอย่างไรส่วนโอกาสดาวรุ่งคนอื่นอย่างเจเดนแดนส์เทรนายโอนี่เจมส์แมคคอนเนลเบนโดกเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าอาร์เน่อ สล็อตจะวางแผนการใช้งานเด็กๆนี้อย่างไรครับอันนี้คือการคาดการณ์นะจากสื่ออังกฤษนะครับที่ผม หยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับว่าโอกาสที่จะลงสนามของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่คือ เนื้อหาในคลิปนี้มาปรีวิวแบบสั้นๆนะครับว่าเฮ้ย มันก็น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับ pre-season นัดแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยแต่หลายคนอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะใช้เด็กก็ได้นะครับในเกมนี้ก็ อันนี้คือการคาดการณ์นะการใช้11ตัวจริงมันคงไม่ ถูกเป๊ะ ในอย่างที่ผมเรียนไปหรอกอาจจะมีเด็กคนอื่นมาแซมหรือว่าอาจจะแบ่งเป็น2ชุดก็ได้เนี่ยครึ่งแรกเป็นทีมชุดใหญ่ชุด2เป็นการใช้เด็กตัวสำรองในการลงเล่นก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ดูฟุตบอลให้สนุกครับแล้ว ดูว่ารายละเอียดแท็กติก ใหม่นี้ของอาร์เน่อ สล็อตจะเป็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับคืนนี้เวลา 3 ทุ่มติดตามได้ทาง Monomax นะครับรวมถึง pre-season เกมอื่นๆด้วยยกเว้นเกมที่เจอกับ AC มิลานที่ฮ่องกงนะทาง Monomax จะไม่ได้ถ่ายทอดสดส่วนเกมอื่นๆตั้งแต่เจอกับ มารินอสเจอแอตเลติกบิลเบา2เกมแล้วก็เกม Community Shield เนี่ยก็สามารถติดตามชมได้ทาง Monomax นะครับโอเคในคลิปนี้ก็มา สั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับมาพูดคุยหลังเกมกันว่าเฮ้ยเราเห็นอะไรบ้างจากเกมนัดแรกของ pre-season ของลิเวอร์พูลวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ